รู้หรือไม่ ราชบุรี
ในเวลานี้เราต้องมาช่วยกัน
รู้หรือไม่ ราชบุรี ดินดี น้ำดี เลมอนดี เลมอนหรือมะนาวฝรั่ง ก็ปลูกได้ผลดีที่อำเภอสวนผึ้ง มีการนำผลผลิตมาแปรรูปเป็นเครื่องดื่มน้ำเลมอนสด เป็นของกินเล่นเช่น เลมอนอบน้ำผึ้ง เลมอนพริกเกลือ โดยเฉพาะผลิตภัณฑ์บำรุงผิวกายใต้แบรนด์ชั้นนำที่เกิดจากแรงบันดาลใจในการใช้ธรรมชาติบำบัด พสุธารามีทั้งสบู่ แชมพู ครีมนวดผม cleansing โรสแมรี่ ล้วนใช้เลมอนเป็นส่วนผสมสำคัญ นอกจากนั้นยังสร้างสรรค์เมนูพิเศษอีกมากมายอาทิ เค้กเลมอน วุ้นเลมอน สลัดเลมอน จนกระทั่งส้มตำเลมอน และด้วยวิธีการปลูกเลมอน รวมถึงพืชผักต่างๆ ในไร่แบบเกษตรอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์ของที่นี่จึงดีต่อสุขภาพกายและสุขภาพใจ ต้องการชม ต้องการสั่ง สอบถามโดยตรงกับพสุธาราฟาร์ม แต่ถ้าคิดอะไรไม่ออก บอกททท.สำนักงานราชบุรี
มาออกไปบอกรักเมืองไทย ที่ใดแห่งไหนก็ได้ คนละเล็กคนละน้อยเที่ยวด้วยหัวใจ รู้ใช่ไหมเมืองไทย คิดถึงเธอตลอดมา เพื่อจะออกไปบอกรักเมืองไทย มอบความรักด้วยการออกไปหา